คนกรุงอยู่ดอยครับ ผมเริ่มยาวนะครับ ตัดผมดีกว่า ไปดูกันเลยครับ คนกรุงอยู่ดอย มาดูอุปกรณ์ของเราดีกว่านะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีหวีนะครับ หวี แล้วก็จะมีกิ๊บติดผมหนีบผมให้มันอยู่เป็นทรงนะครับ อยู่อันไหนที่ไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งนะครับ แล้วก็จะมีกรรไกร กรรไกรแล้วก็กรรไกรซอย กรรไกรซอยก็จะเป็น หวีซี่ๆนะครับ แล้วก็ จะมีแปรงปัดผม เวลาผมติดคอติดตัว นะครับนี่ฟ็อกซี่เอาไว้ฉีดผมให้ผมเปียกชุ่มชื้นเวลาซอยนะครับ แล้วที่สำคัญพระเอกมาแล้วแบตเตอเรี่ยนครับ แบตเตอเรี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีชุดรองหวี ชุดรองหวีเป็นชุดรองหวีแบบต่างๆนะครับ มี สี่ขนาด แต่ผมจะใช้อยู่ประมาณสามขนาด เพื่อกันไม่ให้เราพลาดแล้วมันสั้นเกินไปนะครับ และที่สำคัญอีกก็คือผ้าคลุมผ้าคลุมตัดนะครับ แล้วก็ กระจกกระจก กระจกเงาเห็นไหมครับ สองอันข้างหลังนี้ด้วยนะครับ เป็นกระจกเงา เราเอาไว้ส่องหน้าส่องหลังได้ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนดีกว่า คนกรุงอยู่ดอย เดี๋ยวเราลงมือ ลองตัดกันดูเลยนะครับ ไม่ได้ลองนี่ผมตัดครั้งที่สามแล้วนะสำหรับใช้แบตเตอรี่ไถหัวตัวเองเนี่ย นะครับ ให้ดูรอบๆก่อนว่าตอนนี้สภาพผมเป็นยังไงนะครับ นะครับ แต่เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเอาเราเริ่มลุยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยผมจะใช้รองหวีเบอร์สี่ก่อนนะครับ เบอร์สี่ ใส่เข้าไปเลย ปรับยังไม่ต้องปรับอะไรนะครับตอนนี้ก็ เตรียมเริ่มไถ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะหวีผมให้เป็นรูปให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนไถจะได้ไม่ติด เพราะเคยไถแล้วมันติดติดอยู่เพราะว่าผมโนถ้าเกิดมันไม่ได้หวีมันยังมีเกาะติดกันอยู่นะครับ โอเค ลุย ข้างต้นเนี่ยผมก็จะไถรอบๆก่อนไถข้างๆเนี่ย คือเวลาไถเนี่ยก็จะปัดขึ้นนะครับไถไปแล้วก็ปัดขึ้น รอบๆก่อน นะครับต่ำๆก่อน ขอบๆทั้งหลาย นะครับ ใส่รองหวีเบอร์สี่เพราะว่าเวลาผิดพลาดแล้วมันไม่ค่อยเข้าลึกอะครับ มันยังแก้ไขได้ง่าย คือผมจะมาไถขึ้นมาจนถึงประมาณตรงขอบเนี่ยครับ ขอบแหลมๆตรงนี้เนี่ย แล้วผมก็จะปัดออก พยายามอย่าให้มันเลยตรงนั้นขึ้นมา เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของ อ่า ขอบเขตของรองทรงนะครับ เขตของรองทรงมันก็จะประมาณอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยผมก็จะเอามือคุมไว้แล้วก็จะไถขึ้นนะครับ อันนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆก่อน ใส่เบอร์สี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเราลดความยาวลงก็ ให้มันสั้นขึ้นก็ใส่เปลี่ยนเป็นเบอร์สามเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เอานะครับ ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังผมก็จะเอามือคุมไว้ประมาณตรงจุดตรงนี้ครับ จุดตรงทุยตรงนี้เขาเรียกจุดทุยเนี่ย แล้วก็อย่าให้มันเลยนะครับ เราก็ไถขึ้นมาเลย แล้วก็หวีนะครับ บางทีผมมันหนี เราจะได้กลับเข้ามาในในจุดที่มันน่าจะโดนตัดไปด้วย เป็นไงครับ ลองหวีเบอร์สี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ เดี๋ยวเราอีกสักรอบหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นเบอร์สาม โอเคครับ หวีดูอีกทีหนึ่ง สมัยก่อนผมใช้แค่กรรไกรซอยอย่างเดียวไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ ออกมาปุ๊บมันก็จะโอเคในลักษณะที่ว่ามันยาวอ่ะ มันยาวมันก็โอเคอ่ะ แต่พอเห็นเขาใช้แบตเตอรี่เอ้ยมันทำได้ไม่ยากมันก็เลยลองดูครับ แรกๆก็เสี่ยงกันเสียวๆ ต้องลองครับ ลองดูสักทีแล้วก็ใช้เบอร์สี่ไถไปเรื่อยๆก่อน โอเค นี้แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นเบอร์สามนะครับ ใส่แว่นก่อน ไม่เห็น <laughs> อ่า ก็แนวเดิมอีกทีนะครับ แต่ว่าก็มันจะไถให้มันสั้นขึ้นนะครับ ในขอบเดิมนะครับ แล้วก็สะบัด แต่จริงๆก็คือต่ำกว่าขอบเดิมหน่อยนึงอะแล้วสะบัด มันก็จะได้เป็นไล่ผม อ่ะหวีอีกทีหนึ่งครับ อ่ะเราก็ไล่เก็บอีกรอบหนึ่ง นะครับ ตัดตรงนี้คือผมจะกดลงตรงปลายเนี่ยนะครับ ให้มันจิกลงแล้วเหมือนกับแบบออกเฉียงๆอย่างนี้ไปเพราะมันจะไล่เราได้ไม่กินข้างบนไปด้วยนะครับ มันก็จะช่วยประคองเรารอบเลย โอเคลองหวีเบอร์สามเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นลองหวีเบอร์สองอีกทีหนึ่ง ให้มันสั้นขึ้นอีกหน่อยหนึ่งตรงขอบล่างนะครับ มันจะเข้ารูปรองทรงละ แล้วเดี๋ยวอีกทีหนึ่งผมก็จะมาซอยด้านบนใส่แว่นกันเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรองเบอร์หนึ่งนี่ยุ่งเลย อ่านี่ครับเบอร์สองนะครับ อ่าเปลี่ยนละลองหวีเบอร์สอง ก็อีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนเดิม เปลี่ยนแต่ละเบอร์เนี่ยก็คือพยายามให้มันต่ำกว่าจุดเดิมที่เราตัดไปตอนแรกนะครับ มันจะได้ไม่ไปกินในผมเดิมรองทรงไอ้ทรงที่เราตั้งจัดทรงไว้เรียบร้อยแล้ว คือเปลี่ยนเพื่อไล่ไล่ไล่ผมให้มันเป็นแนวเดียวกันนะฮะเป็นระดับขึ้นมานะครับเป็นทรงแล้วเนาะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
ว้าว
ไม่ยากเลย แล้วแรกก็กลัวไปเองนะครับกลัวว่ามันจะไม่นั่นไม่ออกมาไม่เรียบร้อยไม่ดี แต่พอตัดปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับ รอเลยใช่ไหมนี่ <laughs> ดีนะครับ ก็ แบตเตอรี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้มันถูกครับผมก็ซื้อของจีนธรรมดาราคาไม่ต้องแพงมาก ใช้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วโอเคถ้ามันดีแล้วมันทำได้จริงแล้วเราทำต่อเนื่องแล้วก็ซื้อของดีของแพงอีกทีหนึ่ง แต่ผมว่ามันก็คุ้มแล้วล่ะแค่นี้ตัดได้หลายรอบแล้วเนี่ย พอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มองอีกทีหนึ่งดูว่าตรงไหนที่มันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางแล้วก็มาจัดให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อย อย่างเช่นมันยาวเกินอะไรอย่างเงี้ย หรือตรงไหนที่มันโผล่มันแหลมออกมาเงี้ยเราก็มาตัดมันอีกที ตรงนี้มันยาวเกินเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้กรรไกรตัดเอา อย่างพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้กรรไกรซอยเอา นะ ตรงนี้มันจะยาวหน่อยเดี๋ยวใช้กรรไกรซอย ตอนนี้เรียบร้อยละในส่วนของแบตเตอรี่นะครับไม่ไล่ต่ำกว่านี้เนาะถ้าไล่ต่ำกว่านี้มันก็จริงๆก็ไล่ได้นะครับเราก็ใส่รองหวีเบอร์หนึ่งเข้าไป รองหวีเบอร์หนึ่งเข้าไปแล้วก็ทีนี้ก็เหมือนเดิมอีกทีหนึ่ง เบอร์หนึ่งก็จะสั้นขึ้นนะครับ แต่บางคนมันจะมีตัวปรับตัวเนี้ยตรงนี้จะปรับให้มันยาวขึ้น ก็ถ้าใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะประมาณเบอร์หนึ่งครึ่งอ่ะวันนี้ลองให้ดูก็ได้ โอเค ก็จะสั้นขึ้นนะครับก็จะดูเรียบร้อยขึ้น เป็นทรงมากขึ้นนะครับ ดีเลยล่ะ เดี๋ยวเราเอาหวีเอากรรไกรซอยเอา นะครับดูแล้วเป็นไง พอได้เนาะ อ่าขั้นต่อไป ผมก็จะใช้กรรไกรซอยละนะครับ กรรไกรซอยก็เอาน้ำใส่นิดนึง กรรไกรซอยเนี่ยเวลาซอยด้วยกรรไกรเนี่ยผมก็จะ ใช้วิธี รวบขึ้นมาแล้วก็ ตัดไปเลยไม่ใช้หวีนะครับเพราะว่าผมไม่ถนัด รวบขึ้นมาแล้วผมก็ค่อยๆตัดไป ระวังอย่าให้โดนนิ้วนะพยายามวางลงมืออย่างเงี้ยครับ แล้วค่อยๆไล่ตัดไปมันก็จะไม่นั่น รวบขึ้นมากะให้มันพอดีครับกะให้มันไม่ยาวเกินแล้วก็อันไหนที่มันยาวเกินมันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ตัดตรงนั้นออกไป นะครับ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ คนกรุงอยู่ดอย เป็นยังไงบ้างครับกล้องมันดับไปตอนไหนไม่รู้
Nope.
อืม พอได้ไหมครับเรียบร้อยเนาะ ลองดูครับ ยังไงครับรอแล้วนะครับนี่ครับ เอาไปลองทำกันดูนะครับมันไม่ยากหรอก แต่ว่าแรกๆอย่าเพิ่งไปลดเบอร์หวีไอ้ลองหวีนะครับ ใช้เบอร์ใหญ่ๆไปก่อนเบอร์สี่ไปก่อนไถปัดไถปัดไปมันแก้ไขได้ครับแล้วเราแก้เราปัดขึ้นพยายามปัดขึ้นอย่าให้มันไปไกลนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยจะชอบเป็น undercut ก็ใส่เบอร์สี่ลากยาวขึ้นมาเลยก็ได้เพราะว่า undercut เขาจะเป็นสั้นๆมาถึงข้างบนเลยแล้วข้างบนปล่อยเยอะๆใช่ไหมครับปล่อยยาวๆเนี่ยเอาเบอร์สี่ลากยาวเลย แล้วก็ลองปัดลงมาเบอร์สามมาลดลดลงมาเบอร์สี่อาจถึงตรงนี้เบอร์สามมาถึงตรงนี้ นะครับเบอร์สองอาจจะอยู่แค่แถวนี้เบอร์หนึ่งก็อาจจะปัดปัดอยู่ขอบขอบล่าง ก็เป็น undercut ได้ ไม่ยากอะครับลองดู คนกรุงอยู่ดอย